อาบูน่าจะอยู่ที่คอกเด็ก ไอวาโถมันอยู่กับลุงเล็กแล้วมันหน้าตาอารมณ์ดีมากเลยลุงเล็กมาใกล้ๆออยหน่อยดิ แล้วซบแบบ happy ไอ้จ๊ะ ไอวา ไอวาจ๊ะ ไอวาจ๊ะ ดูดูดู <laughs> อยู่กับลุงเล็กนี่ happy มากดูดูดู อ๋ออัญญาอยู่กับป้าปุ๊ก
เก่งมาก
ชอบแบบมีออยพูดคุณธีรวัฒน์นะคะขอบคุณนะคะ
น้ำท่วมเข้ามาบ้านเราได้เลยมัมมี่มัมมี่คะมัมมี่คะ
ขวามือขวามีออยองค์หญิงสี่จะมันบูหูเกี้ยว ครับ
มัมมี่น้ำท่วมเข้ามาบ้านเราได้ด้วย
จริงเหรอ
นะน้ำฝนที่ฝนตกเข้ามาเลย
จริงเหรอลูกเข้ามาแล้วเหรอ
จริงจริง เข้ามาแล้ว
ปานุไปชี้ให้ปานุดูสิ ระวังระวังทับปานุลูก
นี่
เข้ามาจริงเหรอพี่นุช จริงป่ะ เข้ามาไหม มามีน่าใสมากค่ะคุณหนึ่งจางขอบคุณนะคะมามีใช้ชูกะนะคะไม่อยากจะแบบ ขายของเลยจริงๆแต่ว่าคนถามมาเยอะมากมามีใช้ชูกะนะจ๊ะ ผลิตภัณฑ์ของมามีเอง
เข้าไปที่ไหนคะ
มี เข้าไปที่ชูกะไทยแลนด์นะคะ
มันมีคำน้องพี่จะกินอะไรในตู้เย็นนะ
แล้วพี่อยากจะกินอะไรอ่ะ
น้องพี่จะกิน
บอกก่อนจะกินอะไร
พี่จะกิน
มันเปิดไม่ได้มันเปิด
น้องพี่จะกิน น้องพี่จะกินช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ มันไม่มีละสิ
ถ้าอย่างนั้นน้องพี่เอาเจลลี่ได้ไหม
เจลลี่เหรอ มีเจลลี่ด้วยเหรอ
น้องพี่เอาน้ำส้มดีกว่าน้ำส้ม
น้ำส้มก็เราต้องกินชิมก่อนนะ
เอาอันนี้ไหม พี่เอาอันนี้ไหมมามีให้เอาอันนี้
อ๋อ ในนั้นมันมีถั่วด้วยอะหนูไม่ชอบหรอก
พี่เอาน้ำส้มได้ไหม
มันไม่ใช่ช็อกโกแลตอย่างเดียวลูก มันเป็นถั่ว
น้ำส้มจะไปให้ป้านุชชิมก่อนลูก
เดี๋ยวได้ให้ป้านุชหาให้อันใหม่
ทำไมมีถั่วแบบนี้
นั่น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 น้องพี่เอานั้น
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เออไม่ใช่ละอันนั้นกินบ้างไหมล่ะ
พี่อยากเอาดี
ครับครับ
อยากเอาดีแล้ว
ป้านุชแกะให้เขาใส่ถ้วยค่ะแล้วเขาเอาช้อนตักกิน
น้องพีพี่ดีเลยนี่
ดู <laughs> จัดแจง พี่ธีร์เอาถ้วยมาด้วยลูก พี่เดียมมาวางก่อนเดี๋ยวให้ป้านุชแกะให้ครับมามีไม่มีมือจะแกะลูก
หยิบมาให้น้องหน่อยครับ
เดี๋ยวป้านุชแกะให้
ขอบคุณมากครับพี่ธีน่ารักที่สุดเลย ครับ
อะไรนะลูก อุ้ยอ่ะ มาดิสิ
เดี๋ยวป้านุชหา
หนูรีวิวซิที่หนูถืออยู่คืออะไร เอาไว้ทำอะไรลูก เอาไว้ทำอะไรครับ
มันคืออะไรครับ
เอาไว้ทำอะไรลูก
มันกินไม่ได้นะสิพับปะโทเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมันมีเจลลี่
อ๋อมันคือเจลลี่
เอาอ่ะแต่ไม่ใช่อยาก
มันไม่ใช่เยลลี่นะมันคือเจลลี่ ชอบเหรอลูก เหรอครับ
ดูก่อนนะดูก่อน
มันอร่อยเหรอครับ
มันแบบอันนี้มันของพ่อ อันนี้มันเผ็ดดูสิมันมีสีแดงด้วย
มามีเปิดใส่ให้หน่อยสิอ่ะฮะส่งให้มามีเปิดใส่
มันเป็นพริกลูกเอาไปคืนก่อน
เอามาคืน
ทำไมเธอหล่ออย่างเงี้ย
ว่าไม่ไปทำผม
หรอพี่ธีไปตัดผมมาเลยหล่อเหรอลูก
ภาวะจัก ภาวะจัก
ก็นี่ไงให้หมามีแกะสิลูก
ดี
ให้หมามีแกะไหม
มันมีแกะอะไรมันมีไม่มีมือ
เอามีแม่มือมามีแม่มือเราโอ้ยจะสิ
เอ้ยเดี๋ยวโดนมือลุงเล็กเจ็บ
อะไรนะบีบีไม่มืออะไร
ไม่ได้อยากจับแล้ว ที่จับไม่ได้แต่ไม่ได้กินไม่ได้เหรอ
ใครจะช่วยหนูได้เนี่ย ใครจะช่วยหนูได้นะ
ป้านุช
เหรอ
น้องพี่ออกมาก่อนน้องพี่กินช็อกโกแลตหมดไปก้อนนึงแล้วพี่ธียังไม่ได้กินเลยลูก
ป้านุชมาเปิดให้พี่ธีหน่อยครับ
หนูอะไรก็ถือดึงอย่างเดียวเลยน้องเค
แม่สวัสดี แม่ถือแล้วแม่ แอนจะที่สุด
เข้าไปไหม ดูดิหน้าเหมือนกันไหม
ดูมันมองดูมันมอง ชอบจริงๆเลยเราเนี่ยมือถือเนี่ยไอ้วา
ไอ
ไม่เอาเลย
ให้น้องขี่ของเอาป้านุชเปิดให้หน่อย
เปิดให้บอล
ไปหน่อยครับ
เปิดนะ
ทำไมพี่เป็น
ช้อนเราเนาะ
เพราะว่ามันกินขยะแล้วมันไม่เสีย
คืออะไร
หัวฟูอย่างเงี้ย
ไหนไปดิน้ำส้มมานี่ป้าปุ๊กเช็คก่อนว่ามันกินได้ไหม
โอเคป่ะ
อ่ะ
มันหลายวันแล้ว
เจ้าลูกลิงไอวาคุณณลิศลานะคะ
แป๊บนึงนะ
อ่ะมามีดูทำอย่างนี้ดีกว่ามามีง่ายไม่ต้องเห็นหน้ามามีด้วย
กลิ่นได้นะแต่ไม่รู้รสเป็นไง
น้ำพริกเผาป้าปุ๊กเผ็ดแซ่บมากค่ะคุณแจมนะคะ
มาเดี๋ยวเพิ่งอีก
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยของมัน พลาสติกเหรอ
น้ำพริกป้าปุ๊กอ่ะทุกคนน้ำพริกป้าปุ๊กสะกดอย่างที่พี่ใส่ลุงบอกนะจ๊ะถ้าเธอสะกดผิดเธอจะไปเพจที่เป็นมิจฉาชีพทันทีนะ ฉันละงงกับมิจฉาชีพมากนะแล้วก็นางก็ยังอดทนนะยังเข้มแข็งในการที่จะสเตจูนการเป็นมิจฉาชีพอยู่โดยใช้น้ำพริกป้าปุ๊กชื่อแบบนี้แต่ว่าตัวพีเป็นพิมพ์เล็ก
มีคนยังเข้าไปถามอยู่นะก็ยังบอกอันนี้อยู่ มีคิดราคาให้ด้วยนะ20 กระปุก 40 30
เขามีคิดราคา อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีลดราคาด้วยนะมีส่วนลดด้วยนะซื้อมากมีลดนะมีขายราคาปลีกราคาส่งอะไรอย่างนี้นะ
พี่ กินน้ำส้มไหมครับ
ถ้าอะไรที่มันดูวาไรตี้มากๆนะก็คือไม่ใช่เพราะว่าเพจของน้ำพริกป้าปุ๊กเนี่ยเขาไลฟ์ขายอย่างเดียวนะตอนนี้ไม่มีการแบบว่าอยู่ดี inbox ไปซื้อไม่มีนะจ๊ะ ขายในไลฟ์แล้วก็จบเท่านั้นใช่ไหมพี่ปุ๊ก
ได้เลย
เพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพ
ยอมเสียตังค์นะให้พวกเธอนะเนี่ย
ป้าปุ๊กเขาลงทุนกับงานระบบมากเลย หมดแต่ปั้นระบบอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ฟรีนะเสียตังค์หมดทุกอย่างเลย ใครเอฟเล่นก็เสียตังค์
วันเสาร์มามีไปบิ๊กซีสะพานควายประมาณกี่โมงคะอยากไปเจอเด็กๆเขาไปกี่โมงอะ
สัก4 โมงมั้งไปถึงนู่นถึงเขาว่านะ
4 โมง
หมดแล้วอ่ะป้านุมีอีกไหมเนี่ย
คุณปุ๊กกี้บอกว่ามันมีเก่งมากเลยค่ะลูกสี่แต่สวยมาก
อุ้ย
ฉันอยากจะแบบว่ามีดาวแจกคืนคนที่ชมอวยชมฉัน
ป้านุไม่เห็นมีอะไรให้พี่ธีกินเลย
ขอบคุณนะคะ เสียงสนุกคึกคืนมากเลยค่ะคุณพิชยานะคะ
ไหม พี่ธีเนี่ยป้านุ
ลุงเล็กคือสามีป้าปุ๊กเป็นพ่อของพี่สายลุงสายน้ำค่ะอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยป้านุเนี่ย
<laughs> ปักหมุดด้วย
แกล้งพี่ธีนะเรา
คุณแนนนะคะ
น่ารักจริงๆเลย
Can I have more please ไหนพูดสิ
อ๋อที่จริงเธอก็หันหลังกลับได้นะ
นี่ไงออยทำอยู่
อ๋อ
นั่งชมไปยิ้มไปแต่ไม่เคยเม้นคุณวันนานะคะ
ป้านุคะป้านุมาแล้ว
บู อัญญา เต้ อัญญาคะ
อีกสักสองนะ
อัญญาคะ
ไม่เหลือแค่นี้มั้ง
แปลว่าอะไรอ่ะ น้องอิ่มเลยเหรอ มันมีที่ไหนอะลูก
น้ำพริกอร่อยมากค่ะมามีคุณสุดาน้ำพริกอันไหนจ๊ะ
เลอเลิศ
น้ำพริกของเรานะจ๊ะเลอเลิศนะคะมีสองรสชาตินะคะรสชาติแรกนะคะก็คือแซลมอนแซ่บนะคะ
เฮ้ย ไม่ไหวเลย
นี่
อร่อยเหรอลูก
รสชาติที่สองก็ไก่กรอบ
มือขวาลูกมือขวามือขวา ใช้มือขวาครับโอเค
มาขอของขอไป
ถ้าบ้านเงียบคงไม่เหงาเลยใช่ไหมคะมีออยถ้าบ้านเงียบไม่เคยเงียบเลยค่ะ
คงไม่เหงา ทำภาพเงียบคงไม่
<laughs> ไม่มีเงียบเลย
โอ้ยก่อนหน้านี้ดังกว่านี้อีกเธอ ฉันก็อยากจะถ่ายพวกเธอดูนะ
พี่เล็กบุกบ้านอ่ะ
โอ้โห
ฉันต้องใช้งัด ทุกคนอ่ะเอาเห็นพี่เล็กนั่งเหมือนแบบปิดทวารทั้งเจ็ดอ่ะ <laughs> เหมือนว่าฉันไม่ได้ยินฉันไม่ได้ยินเลยอ่ะ
หมอบอกว่าต้องชนะเขาใช่ไหม
ใช่ออยก็อดทนอยู่
รอบนี้ชนะ รอบนี้ชนะว่ะ เราก็ไม่ได้แบบว่าจะเอาชนะหรือเอาแพ้กับลูกเราแต่มัน
แต่มัน
ต้องให้เขาลงเองไงเขาถึงบอก
เราเขาเรียกอะไรเรา
แล้วเขาก็ไปลงที่หนังสือ
เขาก็สุดท้ายเขาก็ไปอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือก็เลย
น้องพี่หนูอย่าเขย่าอย่างนี้ลูกเดี๋ยวมันหกครับ
มาเป็นมาเป็น
ไม่ได้ไม่ได้
ของพี่ธี เอาไม่เอาพี่ธีไม่กินเหรอลูก
ทุกวันนี้ก็ไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วหลงรักพี่ธีร์น้องพีไอวาอัญญาไม่ไหวแล้วคุณอุสามณีนะคะ
นี่เหรอ